คือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนแกลงเขาชะเมาผมโยพงศธร ศรเพชรนรินทร์ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมและพรรคประชาชนตลอดมาเลือกตั้งครั้งนี้คือการชี้ชะตาอนาคตของเราทุกคน พอกันทีบ้านเมืองสีเทาเอาแต่คอรับชั่นช่อราชบังหลวงใช้อิทธิพลเอื้อประโยชน์พวกพ้องพอกันทีธุรกิจสีเทาแย่งชิงทรัพยากร พอกันทีทุเรียนเทา พอกันทีทุนเทาสแกมเมอร์คอเซ็นเตอร์โรงงานเทา
ความอดทนสิ้นสุดลงนับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อ
วันที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้ามีส้มไม่มีเทามีเราแกลงเขาชะเมามีอนาคตโปรดเลือกผมโยพงศธร ศรเพชรนรินทร์กลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวแกลงเขาชะเมาอีกครั้งบัตรอีกหนึ่งใบเลือกพรรคประชาชนส่งเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปเป็นนายกรัฐมนตรีเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบร่วมกันสร้างรัฐบาลประชาชนพาประเทศไทยไปไกลกว่าเดิม เลือกผมโยพงศธรเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบเพื่ออนาคตใหม่ของประชาชน
เดินด้วยกันก้าวให้ไกลตรงหน้าเรามีอนาคตใหม่ๆ
เลือกเพื่อสวัสดิการผู้สูงอายุเลือกเพื่ออนาคตลูกหลานเลือกเพื่อเอกสารสิทธิ์ที่ดินเท่าเทียมเลือกเพื่ออนาคตพี่น้องชาวประมงเลือกเพื่อปากท้องเศรษฐกิจเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเลือกเพื่อการเมืองโปร่งใสตรงไปตรงมาเลือกเพื่อให้ไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลกเลือกผมโยพงศธร เลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบเพื่ออนาคตใหม่ของประชาชน
ฟ้า นับล้านคนบนถนนไกลสุดตาทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว